งาน
หกสิบปี
กับเครื่องเพชร
ค่ะ ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบล้านบาท
โอ้โห
ค่ะ
ขนลุกเลยค่ะเห็น
เป็นยังไงคะ
ขนลุกเลยใช่ไหมคะ
ขนลุก
อ่าความสวยความอลังการเป็นยังไงบ้างคะพี่อ้ำ
ก็ทุกปีของพี่หนึ่งก็จะสวยทุกปีนะคะ
อ่า ปีอย่างปีนี้
ในคอเราก็ใหญ่อยู่นะครับพี่ขา
ไม่ธรรมดา
ใหญ่ค่ะหนักตอนนี้หนักนะคะ หายสักเม็ดก็คงไม่รู้เนาะ
เออ
ลองดูเรียกค่ะ
จริงๆส่วนตัวของพี่อ้ำเองเป็นคนชื่นชอบเพชรอยู่แล้วไหมคะ
ชอบเพชร
เป็นช่วงๆค่ะ
เอ้า
ถ้าได้ฟรีก็ชอบนะคะ
อ่า
ถ้าเสียเงินก็ชอบแต่ชอบแบบเสียไปแล้วแล้วก็คิดหนักอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ ได้ได้เย็บเย็บกับพี่หนึ่งบ้างหรือยังคะเผื่อได้ฟรีกลับบ้าง
เผื่อได้ฟรีกลับบ้าน
เหรอคะ เส้นนี้เลยไหมคะ
อ๋อ
ว้า เจ็ดสิบเลยนะครับพี่อา
เจ็ดสิบเลยนะคะ
อ่า
อืม ปกติเป็นคนใส่บ่อยไหมคะเวลาไปไหนมาไหน
เออกับเครื่องเพชร
ไม่ค่อยเลยค่ะ
อืม
ไม่ค่อยไม่ค่อยแต่งตัวไม่ค่อยใส่อะไรถ้าจริงๆแล้ว
เออแต่เขาว่าผู้หญิงกับเพชรนี่เป็นของคู่กัน
ของคู่กัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราก็ออกแนวแบบออกงานถึงใส่ทีอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
กลัวหายว่างั้นเถอะหรือว่าไง
ไม่กลัวหายเป็นคนที่ อึดอัดอะไรเงี้ย
อ่าแบบ
ใช่
ชิว
ค่ะคือจริงๆไม่ใช่หรอกไม่มี
แล้ว
เอา
<laughs> ล้อเล่นล้อ
ๆแหม
โอ้
ระดับพัชราภา
ไม่ไม่มีอะไรหรอกไม่มี
โอ้โห
บิวตี้เจมเราประทับใจอะไรที่สุดคะในเรื่องของแบบเพชร
ดีไซน์ค่ะเพราะแต่ละปีก็คือจะ
อืม จากใหม่
แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จุดที่อ้ำเห็นบ่อยๆคือจะมีผึ้ง
อ่า
รูปผึ้งที่พี่หนึ่งแบบทำทุกคอลเลกชันเลย
อืม
อืมเป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนจะแบบปุ๊บแล้วก็เป็นบิวตี้เจมส์เลย
ได้แอบ รู้เลยว่าของ
ค่ะ
อ่ะหกสิบปีพี่อ้ำอวยพร
อวยพร
บิวตี้เจม
หกสิบปีก็ขอให้ มีลูกค้าเยอะๆนะคะวันนี้อ้ำไปเห็นลูกค้าพี่หนึ่งก็มารอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะไม่หมดแล้วก็ขอให้พี่หนึ่งประสบความสำเร็จแบบนี้ทุกๆปีนะคะ
อ่า
อืม
อ่ะ
อ่ะ
ล่าสุด
เดือนหน้าเรื่อง
เดือนหน้าใกล้วันเกิดแล้วค่ะพี่
จะจะวันเกิด
อ๋อ
อ้ำ
มี
ค่ะ
มี plan อะไรไว้หรือยังคะ
plan ยังไงคะ
ไม่มีเลยค่ะ
อ่า ยังไม่ได้คิดหรือว่ารอเพื่อนๆ
จะยังไม่ได้ plan เที่ยวหรือว่า
หรือว่ารอเพื่อน
ทำเซอร์ไพรส์ให้
ทำบุญ
คงไม่ตอนแรกอยากจัดนะเพราะว่าเพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้จัดแล้วต้องแยกกินแต่ละวันมันเหนื่อยอะค่ะก็กะว่าเอ๊ะวันเดียวกันเลยดีไหมแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ
ๆอ๋อ อืม
มันไม่อยากจัดอะไม่อยาก
มันมันเป็น feel
หรือว่าต้องรอให้ใกล้ๆกว่านี้ไหมอาจจะมี feel ขึ้นมา
ก็ยังไม่แน่ใจ
หรือว่าแบบทำบุญอะไรแบบนี้ก็ยังไม่ได้วางไว้ใช่ไหมคะว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวจะไปทำบุญดี
ยังไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ
อืม
คือเมื่อก่อนอาจจะตื่นเต้นวันเกิดใกล้วันเกิดแล้วแต่ตอนนี้เฉยๆค่ะ
อ่าใช่ คือ feel มันหายไปเลยเหรอครับพี่อ้ำอารมณ์ที่แบบว่าอยาก
หายไม่อยากไม่อยากทำอะไรไม่อยากเจอคนไม่อยากอะไรเลยค่ะ
อยากจะ
อ๋อ
อุ้ยตายแล้วแม่เป็น introvert เหรอคะ
อยากอยู่บ้านเฉยๆแต่วันนี้ดีใจนะคะที่ได้เจอ
เกือบไม่ทันนะแม่นะ
เกือบไม่ทัน
เกือบไม่ทันนะเออ
อันนี้ความรู้สึกแบบนี้เป็นมาหลายปีหรือยังอะคะ
จริง
ที่แบบไม่
ๆเป็น
ที่แบบไม่
อยากพบ
ตั้งแต่โค
อยากเจอ
เจอผู้คน
วิดอะค่ะ
อ๋อ
แล้วตั้งแต่โควิดก็คือไม่อยากออก
คือชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยใช่ไหมพี่อ้ำ
เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนสุดๆเลยอ่ะจากไม่เคยอยู่บ้านเลยสักวัน
อืม ก็ก็อยู่ตลอด
เจ็ดวันอยู่วันเดียวอ่ะเมื่อก่อนวันเดียวนี่หรูหราแล้วอ่ะ
อ่าแต่เดี๋ยวนี้เป็นแบบ
อ่า
เจ็ดวันเต็ม
ออกวันหนึ่งอ่ะเครียดเลยนั่งรถไปปวดหัวไมเกรนขึ้นอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
โอ้โห
อ๋อ
โอ้ยนั่งรถชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยปวดหัวอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่าเรานอยใช่ไหมกลัวแบบ
ไม่อะมันมันเป็นไมเกรนอยู่แล้วพอถ่ายละครมันโดนแดดเงี้ยแล้วมันก็ไม่เป็นมาหลายปีแล้วพอ
เจอ อ๋อ
เราอยู่บ้านนานๆแล้วออกไปอีกทีนึงนั่งรถไฟเวียนหัวก็เป็นละ
อ๋อ อืมก็เลยต้องลุ้นก่อนว่าวันเกิดที่จะถึงนี้จะทำ
แต่ยังไง
ใช่ยังไม่รู้เลยค่ะ
ยังไง อืมอืม
ก็ชิวๆไป
ชิวๆไป
อืม
อ่ะ
ชิวๆไป อ่ะล่าสุดพี่เอคุณแม่
น้องพี่เอ เด็กในสังกัด
ขายเด็กในสังกัดเรา
โอ้ขายของ
ของ
ขายของเก่ง
เก่ง
เก่ง
มาก
ขายของเก่งใช่ค่ะอ้ำก็อุดหนุนเขาตลอดนะไม่ได้ขอฟรีนะ
อ่
อ่
อ้าว
ช่วงหลั
า
า
งๆถ้าลองเมนูใหม่ๆเขาจะให้ฟรีแต่อ้ำจะบอกเขาว่าเอ้ยขอซื้อของขายคือถ้าปล้นเราก็ปล้น
อ่า
เราขอก็ขอแต่อันเนี้ยขอซื้อของขายแล้วอยากจะอุดหนุนเขาแล้วก็ซื้อไปฝากคนคนนี้
เออแสดงว่าเสียเงินตลอด
อะไรของเขาที่รู้สึกว่าเด็ดรู้สึกว่าต้องต้องซื้อซ้
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าอ้ำทานข้าวบ้านพี่เอเนี่ยเขาส่งมาที่บ้านเนี่ยมานานมากแล้ว
สวัสดีครับสวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
เรารู้ว่ามันอร่อย
ำเออ
ผมขออนุญาต
อะไรที่เด็ดที่สุดนะ
แจ้งสักนิดนึงนะครับว่าใน
เออ เอาน้ำลายไหล
โอ๊ย
ใจเย็นใจเย็น
แกงแกงเผ็ด
เรากำลังจะ
แกงเผ็ดอะค่ะเมนูใหม่เนี่ยไข่พะโล้นี่อร่อยอยู่แล้วแต่อ้ำไม่ได้กินรสชาตินี้อ้ำจะกินรสชาติที่แบบไม่ได้ใส่
เริ่มงาน ในส่วนของค่ำคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าแขกท่านใดพร้อมแล้วนะครับสามารถ
ไม่ได้ใส่สามเกลอใช่ไหมคะ
อ่
นั่ง
ไม่ได้ใส่อะไรที่มันเป็น
า
เผ็ดเผ็ดมีกลิ่น
เออที่มันเป็นเครื่องเทศอะค่ะไม่ได้ใส่อ้ำใส่อ้ำกินดำจ่องแจ่งเลยอ้ำใส่
เครื่องเทศเครื่องเทศ
เรียนเชิญนั่งประจำโต๊ะได้เลยนะครับ
ใส่แล้วหวานหวาน
ขอขอบพระคุณมากๆครับ
นั่นคือเด็ดเลยของเราแต่ถ้าเกิดแกงเผ็ดนี่คือสุดยอด
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แกงเผ็ดแกง กระดูกหมูต้มจืดอร่อยมาก
เออแต่ว่าเช็ค checklist ที่เขาออกมาขายพี่อ้ำลองหมดแล้ว
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
โอ้
อืม
โอ้อร่อยมากพูดอ้ำพูดเดี๋ยวคนก็มาด่าอ้ำ
กุ้งกุ้งใช่
นะ
ว่าอ้ำอวยกันเองอ้ำไม่ได้อวยนะอ้ำพูดจริงๆว่าอร่อยแต่อร่อยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนกัน
อ่า
อร่อยอ้ำก็เออ อร่อยมากๆอ้ำก็ชอบของอ้ำ
เออ
แล้วถ้าเมนูกุ้งแม่น้ำออกมานี่อร่อยมากนะ
อ๋อ
อ่าอุ้ยอยากเลยค่ะ
แต่ยังไม่ออก
เราหิว
แล้ว
หิวกลืนน้ำลายอีกรอบนึง
เริ่มอะไร
น้ำลายไหล
ตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วหิว
นี่เราเคยเราเคยเก็บค่ารีวิวเขาไหม
วิอย่าไปพูดสิล่าสุดเขาโอนให้บอกสามหมื่นนะน้องอ้ำ
อุ้ย อุ้ย ค่าอะไรค่าอะไร
เขาเห็นว่าเราตั้งใจ
อ๋อ
ก็แบบไม่ได้ไปปล้นเขาเลยพอบางวันเขาบอกเมื่อจะมาปล้นพี่เอที่บ้านล่ะ
เราก็เลยรีวิวบ่อยๆเลย
ก็ไม่ได้ให้ตลอดแล้วค่ะ เราเราทำให้เพราะว่าเราอยากเราเห็นเขาตั้งใจอ่ะ
อ๋อ
เออ
แล้วเขาชอบทำกับข้าวเขามีความสุข
เออ
แต่แต่
แต่คนก็ชมว่าพี่เอขยันมากทำทุกอย่าง
เออใช่แบบ
เขาขยันเขาขยันเขา hyper มากๆเลยอ้ำอยากได้ครึ่งของเขาอ่ะ
อยากได้อะไรนะ
ครึ่ง
เดี๋ยวได้ครึ่งหนึ่งความ
ความ
อ๋อ
ขยัน
hyper ของเขาความขยันของเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ
เหมือนบอกว่าพี่เอร้อนเงินอะไรอย่างงี้
ใช่หลายคนสงสัยว่าช่วยขนาด
แซวคนแซวคนแซว
อ้ำก็คิดว่าเขาร้อนเงินมากแน่ๆเลย
เอาไปทำอะไรไหม
อาจจะเป็นเพราะเราหรือเปล่า
เพราะเราไปปล้น
เราปล้นบ่อย
เราไปปล้นเขาบ่อย
บ่อย
ไม่นี่ไม่ได้บ่อยเขาออกไม่ออกไปเจอเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เขาบอกมาบ้านพี่เอซิมาปล้นพี่เอหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างไปปล้นกับเขาโอนมาอันไหนเยอะกว่ากันคะ อุ้ย
คือตอนหลังไปปล้นไม่ค่อยได้แล้วเพราะนางไม่กดเงินแล้ว เมื่อก่อนนางเขา
ไม่มีเงินสดแล้ว
เงินในกระเป๋าเยอะตอนหลังอะไม่กดเลยเพราะรู้ว่าอ้ำมานี่เงินหายเรียบเลยอะ
อะอย่าง
จริงๆเคยถามนะคะว่าแบบเอ้ยทำไมขยันขนาดนี้ทำอะไรไม่หยุดเลย
เออ ไม่เหนื่อยหรออะไร
เคยถามเป็นเรื่องเรื่องที่เขาชอบลงรูปอะว่า
อ่าใช่
ทำไมเธอลงรูปเยอะอ้ำก็ unfollow เขาไปเลยจริงๆแล้วอ้ำไม่ได้ทะเลาะอะไรกันแต่อ้ำเป็นคนที่เห็นคนลงรูปเยอะๆแล้วอ้ำเวียนหัว
อ๋อ
อ้ำชอบดูอะไรที่มันแบบไม่ต้องลงอย่าลงถ้าไม่สวยจริงอย่าลงเอ้ย แม่ พี่เอฟพี่เอฟ พี่ขอโทษ
แม่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วใช่ไหมตัดเอาได้ไหมไม่ได้
ไลฟ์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 สด
ตายแล้วเงินในบัญชีคงหาย คือ พี่เออะเอาเขาพูดแต่ว่าเขาแต่งรูปบ้างอะเนาะ
อ่า
บ้างอะมันก็เราจะบอกว่า ก็เราก็เห็นอย่างเงี้ยแต่พอมันสวยจริงเกินไปแล้วก็ อาจจะหมั่นไส้น้องใหม่ไง
อ๋ออ่ะอันนี้นี่
อ่า
ดูดีขึ้นไหม
สวยกว่าเรา
ดูดีขึ้นไหมเขาสวยกว่าเราไง
ดูดิ นี่ให้โอกาสแก้ตัวชมเขาหน่อยว่าเขาเขาลงเขาลงชุดว่ายน้ำล่าสุด
เหงื่อออกเลย
ให้โอกาสให้โอกาส
อ้ำไม่เห็นนะ
อ๋อโอเคโอ้จริงด้วย
ก็เรายังไม่ได้ตามไงก็ไม่ได้เห็น
unfollow อยู่
อ้ำไม่ค่อยได้ดูไอจีเลยค่ะ
อ๋อ นี่เด็กเด็กเราลงชุดว่ายน้ำเยอะเนี่ยเราโกรธไหมเรา
ไม่โกรธค่ะ
เรามีห้ามไหมโป๊
เราโมโหไหม
คือตอนเนี้ยเขาเขาเขาดูดีขึ้นจริงๆ
ไป
อ่า
ด้วยตัวจริงนะอันนี้ไม่ได้โกหก
ไอ้
เออ
ไอ้เมื่อก่อนที่เขาผอมลงแรกๆหน้าเขาเหี่ยวเพราะว่าเขาลดเร็วเกินไปมันเหี่ยวแต่ตอนนี้เขากินขึ้นมันก็ดีมันดีขึ้นมาจริงๆแล้วผิวเขาดีขึ้นจริงๆทันไหม
เออเออ ค่ะ อ่า ทันทัน
กัน
เอาอันนี้ออกได้ไหม
เงิน
ช่วยตัดอันนี้นะ
เงินในบัญชีไม่หายแล้ว
ไม่หายแล้ว
เงินในบัญชีไม่หาย
ขอบคุณค่ะ
เออ
แสดงว่าให้ให้เซ็กซี่ได้ได้เลยใช่ไหมไม่แบบไม่ห้ามหรือสกัดตรงนี้
ได้ค่ะแต่ถ้าอยากเห็นรูปจริงเดี๋ยวเอาไปถ่ายให้
เอออ่ะล่าสุด TikTok
ทำไมคะ
อ๋อ
มีอะไรนะตกใจนะ
มาก่อน
เอาเรื่องด
TikTok
ขอขอย้อนไปเรื่องดราม่าอาหารพี่เอก่อนได้ไหมมันมีดราม่งดราม่าว่าอาหารแพงนะคะที่เราเคยเป็น
ราม่าพี่เอนิดนึง เรื่องอาหารแพงเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ลูกค้าได้ชิมมาก่อนเนี่ยรู้สึกว่ามันคุ้มค่า
ตอนแรกเขาบอกโหแพงเลยแพงขนาดนี้ล่ะ
เอ้าเราก็มีรู้สึกเหมือนกันเหรอ
เราบอกเขาเลยว่าแพงจังเลยแต่พอเขามาแจกแจงหมูเขาซื้อหมูเออกับคนที่อ้ำรู้จัก
อ๋อหมูที่มีอ่าอ่ามัน
ซื้ออันนู้นอันนี้อ้ำก็เอออ้ำเข้าใจแล้วว่า
ทำไมต้องราคานั้น
มันต้อง
อืมส่วนไอ้กุ้งเนี่ยทำไมก็ถามเขาทำไมถูกจังเลย
เออ
อ่าใช่ใช่ใช่
มันไม่ชินอ่ะสามร้อยเก้าเก้าเนาะสามร้อยเก้าสิบหรือเก้าเก้าไม่รู้ทำไมถูกเมนูอื่นทำไมแพง
เออ
อ่า
เขาก็บอกว่า เขาก็ลงเขาก็ลงตามต้นทุนของเขาแต่จริงๆแล้วกุ้งเขาไม่ได้กำไรเลยเลยเพราะน้ำจิ้มอ่ะก็ให้ถุงใหญ่
เออ
แล้วค่าน้ำจิ้มมะนาวอะไรทุกอย่างมันแพงอะนะคะ
ค่ะ
ก็นะคะ <laughs> นี่ไม่ได้อวยนะไม่ได้เข้าข้างอะไรบางอย่างก็แพงก็รู้สึกแพงแต่พอเรารู้ว่าเขาซื้อของจากที่นี่ที่นี่อะเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเราก็รู้สึกว่ามันสมเหตุสมผลกับวัตถุดิบ
อ้ำว่ามันแพงอะไรรู้ไหมค่ารถ
อ๋อ
อืม
ค่าเราขนส่ง
ซึ่งอ้ำอ่ะก็พูดไม่ถูกเพราะอ้ำประหยัดค่าขนส่งเพราะมันมีเด็กที่บ้านพี่เอก็ส่งมาเราจ่ายตังค์นะเราจ่ายตังค่าอาหารแต่ค่ารถอ้ำไม่มีเพราะพอเราบวกค่ารถไปก็รู้สึกว่าเออมันแพงที่ค่ารถแหละ แต่จริงๆแล้วเขาไม่ไม่ อย่าพูดไม่แพงเลยแล้วแต่คนไม่เหมือนกันดีกว่า
พี่เอเครียดไหมคะพอเจอแบบดราม่าพวกนี้
เครียดค่ะ
นางว่ายังไงบ้าง
นางก็ไม่เท่าไหร่จริงๆนางเป็นคนโลกสดใสเนาะแบ๊วๆอะค่ะแบบก็ปล่อยผ่านไปอะไรเงี้ยทุกข์ใจนางก็ไม่ค่อยดูอะไรหรอก
เออ
อ่า
ใช่ใช่นางชอบแบบรีวิว
อ่า
อ่ะล่าสุด
ซึ่งเดี๋ยวก็มีเมนูใหม่ออกมาอีกใช่
มา
มา
ไหมคะมา
เรื่อย
เรื่อยๆตาม
อยู่มีเยอะค่ะอาหารอร่อยเยอะนะคะ
อืม
ๆอ่ะ TikTok บ้างพี่อ้ำค่ะเปิดไว้ทำไมคะ
อ่ะเปิดไว้ทำไมคะเปิดเราไม่เล่น
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอจียังไม่เล่นเลยนานเข้ามาทีนึงถ้าถ่ายไม่ถ่ายหมาก็ไม่ได้เปิดมาเลยอะ
เออเออเออ
เออ แล้ว TikTok นี่คือเปิด
เพราะว่า
อยู่บ้านไม่ว่างนะหรืออยู่บ้านคงไม่ว่างเลี้ยงหมาหมาไม่สบาย
ทำไม ทำไมคะ อ๋อ
แล้วก็ดูดู ซีรีส์
ซีรีส์ปีนกำแพงเมืองจีน
กลับไทยไม่ถูกเลยตอนนี้ ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะขอโทษค่ะ
แต่คนก็จะแซวเยอะว่า
อยู่เมืองจีน
ว่าพี่อ้ำเปิด TikTok แต่แบบไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้
ไม่ได้เล่นเลยไม่ไม่เคยไม่ดูข่าวไม่ได้อะไรเลยค่ะ
เออ
อ่า
เพราะดูแล้วมันเครียดเนอะช่วงนี้มันเครียดพอดูข่าวก็ไม่เลยไม่ดูดีกว่า
อ่า
เออก็เอาไว้ส่อง
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยอยู่บ้านใส่ชุดนอนทั้งวันเช้าบางวันอาบน้ำวันละรอบ
เออ
แต่คนสวยขนาดนี้
แต่คนสวย
อาบวันละรอบสวยขนาดนี้เหรอคะ
คนสวยอาบน้ำวันละรอบ
แต่ตั้งใจแล้วว่ามกราขึ้นไปจะ
อาบสองรอบ
สองรอบ
อาบสามรอบก็ได้
โอ้
ไม่จะจะจะเริ่มแบบว่าออกจากบ้านมากขึ้นดีกว่า
อ่าปีหน้าปีหน้าจะออกจากบ้าน
เป็นเป็นโก ประจำปีเลย ว่าจะออกจากบ้าน
ก็อย่าดูเพราะน้องหมาไม่สบายมากก็เลยเราดูว่าต้องอยากอยู่
เออ
ทุกวินาที
ตั้งเป้าปีหน้าคือการออกจากบ้านเยอะขึ้น
การออกจากบ้าน
ตั้งเป้าก่อนว่าเราจะต้องพยายามออกบางทีออกไปแล้วเจอคนแล้วมันเหนื่อยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เวียนหัวเนาะ
เนี่ยเหนื่อยแล้วเนี่ย
เออ
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
โอเค
ก่อนจะ
ก่อนจะไป
ปีเดือนหน้าจะเจอกันไหมคะถ้าไม่เจอเราจะได้อวยพร
อ๋อ
อวยพรปีใหม่ไปได้เลย
วันปีใหม่เลย
อวยพรปีใหม่ล่วงหน้า
ได้ไหม ขอเก็บเป็นคลิปเอาไว้เลย
ขอเก็บเป็นคลิป
จ้างอ้ำสิเอามาโอ้ย
อุ้ย
อ๋อ
อ้ามเราคนกันเอง
เราคนกันเอง
ไม่รู้จักกัน
โอ้ แรง
อ่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะพี่ๆน้องๆที่นี่ก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ใครที่ดูอยู่ก็ขอให้มีความสุขนะคะร่ำรวยด้วยเงินทองมีความสุขทั้งทุกทุกปีเลยค่ะ
สาธุค่ะพี่อ้ำขอบคุณค่ะ
สาธุนะ
ถ่ายรูปก่อนนะคะถ่ายรูปก่อน